สวัสดีค่ะ พบกับการแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท SV Group นะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะคะ สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับพืชของตัวเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เรามาแนะนำในวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นพระเอกก็ได้นะคะ ก็คือจะสามารถใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทุกชนิดเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นตัวสารจับใบนะคะสำหรับสารจับใบของ SV Group เรานะคะ ก็คือเป็นสารจับใบที่เราผลิตมาเพื่อที่จะใช้กับตัวชีวภัณฑ์โดยเฉพาะนะคะ มีคุณสมบัติในการช่วยลดแรงตึงผิว ก็คือสามารถทำให้ตัวยาหรือตัวชีวภัณฑ์หรือว่าแม้กระทั่งปุ๋ยเองเนี่ยค่ะ สามารถเกาะติดอยู่กับใบพืช หรือกับตัวแมลงได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ผสมกับตัวธาตุอาหารพืช หรือพวกปุ๋ยต่างๆนะคะ ที่จะนำไปฉีดพ่นทางใบเนี่ยตัวสารจับใบจะสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยเกาะติดอยู่กับใบพืชได้นานยิ่งขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้สารจับใบกับสารชีวภัณฑ์ที่ใช้กำจัดแมลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราบิวเรีย หรือเมตาเรเซียม หรือว่าตัวไตรโคเดอร์มานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ตัวสปอร์ของเชื้อราเนี่ยไปเกาะติดกับตัวแมลงได้นานยิ่งขึ้น ตัวแมลงก็จะอยู่กับสปอร์ตัวนั้นได้นานขึ้น สปอร์ก็จะมีโอกาสในการทำลายแมลงได้สูงขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณสมบัติของสารจับใบนะคะ ก็คือว่าเป็นชนิดของสารที่ไม่มีประจุนะคะ สามารถผสมได้กับสารเคมีหลาย ๆ ชนิดที่ใช้ทางการเกษตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีที่กำจัดโรคพืช หรือกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งปุ๋ยต่าง ๆ นะคะ สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ ตัวยาเนี่ยค่ะไม่ทำลายเคลือบผิวของใบพืช คือใบพืชจะมีแว็กซ์นะคะต่างๆ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไขพืชนะคะ ที่เคลือบใบไว้ ตัวสารจับใบจะไม่เป็นตัวทำลายไขพืชนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไขพืชเนี่ยถูกทำลายไป โรคหรือแมลงก็จะทำลายพืชได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะตกค้างตามธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เรามาดูวิธีการใช้สารจับใบนะคะ ง่ายๆ ก็คือสามารถใช้ผสมกับปุ๋ยหรือชีวภัณฑ์หรือยาฆ่าแมลงต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้สารจับใบเพื่อดูประสิทธิภาพในด้านต่างๆ กันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือว่าเราจะสาธิต การ เกาะติดกับใบพืชก่อนนะคะ โดยที่อันนี้เป็นตัวสารจับใบนะคะ เทออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยดสารจับใบลงไปในบิ๊กเกอร์นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ หยดลงไปนิดนึง แล้วเราก็คน ด้านซ้ายมือจะเป็นสารจับใบนะคะ น้ำผสมสารจับใบ ส่วนด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราคนให้สารจับใบกระจายทั่วในน้ำสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรา นำใบมะยมนะคะ ใบมะยมเป็นใบพืชชนิดหนึ่งที่มีแว็กเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปในบิ๊กเกอร์นะคะด้านนี้จะเป็นที่ผสมสารจับใบนะคะอีกด้านก็จะไม่ผสม คือเราจะเห็นว่าด้านที่เราผสมสารจับใบนะคะผิวใบก็จะเปียกหมดเลยอันนี้คือด้านหลังใบหรือท้องใบนะคะอันนี้จะเป็นที่เราผสมสารจับใบลงไปใบก็จะเปียกหมดเลยทั้งสองด้านส่วนใบที่น้ำที่เราไม่ได้ผสมสารจับใบนะคะก็คือไม่เปียกเลยทั้งสองด้านนะคะ คืออันนี้แสดงให้เห็นว่าสารจับใบของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการช่วยเกาะติดกับใบพืชไม่ว่าเราจะใส่สปอร์เชื้อราลงไปหรือใส่ปุ๋ยอาหารอะไรลงไปด้วยก็จะติดอยู่กับใบพืชได้นานยิ่งขึ้นค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทดสอบในการใส่ตัวชีวภัณฑ์ของ SV Group ลงไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นชีวภัณฑ์ที่เราใส่ไว้ในซองเยื่อกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ต่อลงไปในบิ๊กเกอร์เมื่อกี้เลยนะคะอันนี้มีสารจับใบนะคะเราจะใส่ลงไปอันนี้ฝั่งขวามือจะไม่มีสารจับใบนะคะเดี๋ยวเราใส่ลงไปด้วยกันพร้อมกันเลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะคน สักพักหนึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าตัวซองเยื่อกระดาษเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกันตะกอนผงแป้งที่เป็นตัวพาของชีวภัณฑ์อยู่ข้างในนะคะไม่ได้ออกมาอุดตันหัวฉีดเห็นไหมคะด้านที่เราผสมสารจับใบนะคะสีน้ำจะเปลี่ยนไปแล้วจะเริ่มเป็นขุ่นๆและนี่คือตัวสปอร์ของชีวภัณฑ์นะคะที่หลุดออกมานะคะส่วนด้านขวามือที่เป็นน้ำเปล่านะคะก็มีความขุ่นเหมือนกันแต่น้อยกว่านะคะถ้าเราคนไปนานกว่านี้เรื่อยๆแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะความชัดเจนตรงนี้ก็จะมีมากขึ้นนะคะ อันนี้คืออัตราการคนคงที่มากนะคะเท่าๆกันเลยค่ะเราจะเห็นว่าด้านที่ผสมสารจับใบมีความขุ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เวลาเกษตรกรนำไปใช้จริงๆนะคะแนะนำว่าให้ผสมสารจับใบลงไปในน้ำเปล่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะนำซองชาใส่ลงไปแล้วก็ให้คนสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถ้าจะไม่ทิ้งไว้ก็นำไปฉีดพ่นได้เลยแต่เวลาจะฉีดก็ให้เขย่าถังฉีดบ่อยๆนะคะตัวสปอร์ที่อยู่ในซองชาก็จะได้หลุดออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการที่เราคนนะคะก็จะช่วยให้สารจับใบเข้าไปแทรกซึมอยู่ในถุงซองเยื่อกระดาษได้ดียิ่งขึ้นและได้สัมผัสกับตัวสปอร์ได้มากขึ้นนะคะก็จะช่วยในการให้ตัวสปอร์หลุดออกมาในน้ำได้เยอะขึ้นนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบกับเชื้อสดนะคะอีกชนิดหนึ่งอันนี้เมื่อกี้เป็นเชื้อผงแห้งนะคะอันนี้เป็นน้ำที่ผสมสารจับใบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอันนี้ก็คือยังไม่ได้ผสมสารจับใบค่ะอันนี้เราใช้เชื้อสดเป็น เมตาเรเซียมนะคะซึ่งถือว่าเป็นเชื้อที่มีสปอร์ฟุ้งกระจายเยอะสุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหยาะเชื้อสดลงไป ถ้าเราไม่คนเราก็เขย่าเอาก็ได้ค่ะ มาดูจากผิวหน้าของน้ำนะคะ เราจะพบว่าแก้วที่เราใส่ตัวสารจับใบนะคะ ผิวหน้าของน้ำจะไม่เกาะกันเป็นฟิล์ม เพราะว่าตัวสปอร์ที่หลุดออกจากเมล็ดข้าวแล้วเนี่ยเขาจะตกลงไปด้านล่างนะคะ แต่ว่าตัวอันเนี้ยเห็นไหมคะ สปอร์ไม่ตกลงไปเลย อยู่ที่เดิมก็คือลอยอยู่ที่ผิวหน้าของน้ำ เดี๋ยวต่อไปเราจะคนให้ดูนะคะ ปริมาณของสารจับใบที่เราใช้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ตามปริมาณที่แนะนำตามฉลากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใช้เยอะเกินไปหรือน้อยเกินไป ใช้น้อยเกินไปก็ประสิทธิภาพก็อาจจะลดลงนะคะ แต่ถ้าใช้เยอะเกินไปอาจจะส่งผลให้ใบพืชได้รับความเสียหายได้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ แก้วที่เราใส่สารจับใบลงไปเนี่ยสปอร์ของเชื้อราเมตาเรเซียมนะคะ สามารถลงไปฟุ้งกระจายอยู่ในน้ำได้ทั่วเลย แล้วก็สปอร์จะหลุดออกจากเมล็ดข้าวได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ในแปลงจริงๆเนี่ยค่ะ แนะนำให้มีการใช้มือและใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ลงไปขยี้ที่เมล็ดข้าวอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้สปอร์หลุดออกมาได้เต็มที่ได้เยอะที่สุดค่ะ ส่วนแก้วนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่สารจับใบ จะเห็นว่าสปอร์ ของเมตาเรเซียมก็คือยังเกาะติดอยู่ที่ข้าว แล้วก็ไม่ฟุ้งกระจายในน้ำเลย น้ำก็ยังคงใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบประสิทธิภาพในการกระจายตัวของสารต่างๆ ที่เราจะใส่ลงไปเวลาเราจะฉีด อย่างเช่น พวกยาต่างๆ ที่เป็นลักษณะเป็นผงนะคะ เราจะให้ดูว่าระหว่างใส่สารจับใบกับไม่ใส่เนี่ย ยาที่เป็นผงเหล่านั้นเนี่ยสามารถจะกระจายในน้ำได้ดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยผง ยาลงไป ในทั้งสองแก้วนะคะ ประมาณเท่าๆกันค่ะ อันที่เป็นสารจับใบนะคะ จะเห็นว่าฟุ้งลงไปเร็วมาก แล้วก็มีความขุ่นแบบชัดเจนมากนะคะ ส่วนอันที่เราไม่ได้เติมสารจับใบเป็นน้ำเปล่า ก็คือจะช้าหน่อย การฟุ้งกระจายตัวก็จะช้าหน่อย แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะลักษณะเป็นฝ้า ก็คือตัวยาจะไม่ได้กระจายในน้ำได้เต็มที่ 100% นะคะ ไม่เหมือนอันที่เราเติมสารจับใบลงไป ก็จะช่วยในการฟุ้งกระจายของตัวยาในน้ำเนี่ยได้ดีกว่านะคะค่ะสำหรับวิธีการใช้งานสารจับใบนะคะ ก็สามารถดูตามที่ฉลากแนะนำได้เลยนะคะของ SV Group นะคะ เราแนะนำอยู่ที่ 3-5 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ถ้าเป็นถัง 100 ลิตร หรือ 200 ลิตร หรือ 1,000 ลิตร ก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปนะคะ 1 ขวดนะคะ สามารถผสมน้ำได้สูงสุดถึง 4,000 ลิตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อนำไปใช้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ